ดูจะได้ตะลึงกันเลยนะ ชนะเป็นยอด ตาย
อื้อหือเยี่ยมเลย
แรกอีก ไม่มาอีก
ไอเราก็คิดไม่ถึงนะเมื่อกี้
ไม่ต้องเปิดฮอตดอก ไม่ต้องเปิดฮอตดอกแค่นี้ชนะแล้ว
มันทำไมมันสวยอย่างนี้
สวยตรงไหนยังไม่เห็นเลยสวยยังไงก็ไม่รู้เลยมันจะแลกไม่แลกด้วยตัวเดินผมมีเยอะแยะมันได้เดินได้มากองกันอยู่นี่แล้วมันกลัวดอกกองกันอยู่นี่แล้วไม่กลัวดอก
ทำไมมันสวยอย่างนี้ เสียดายตัวนี้
เออมากองกันอยู่นี่แล้วไม่กลัวดอก
เสียดายตัวนั้น
เออสามเท่ากันนะมั้งกินไหม
หนึ่งสองสาม
เออ
จะกินหรือจะหนี เอออย่างนั้นแหละมันถึงจะสวย
เออสามเท่าจับตากลางไว้ก่อน
นี่ สามเท่าจับตากลาง
อืมยังไม่ถึงเออมาแล้วเดี๋ยวนี้จะมาต้องสังเวยแล้วฮอตตัวนี้
จับตากลางเข้าไว้
แค่นี้พอแล้ว
จับตากลางเข้าไว้
แค่นี้พอแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว บีบมาที่นี่
จับตากลางเข้าไว้มันจะได้ปลอดภัย
อืมปลอดภัยแล้วทีนี้
ปลอดภัยหายห่วงแล้ว นี่เนาะ
ได้ มาไม่ได้เด้อบอกมามุมนี้ก็ตายเท่านั้นแหละไม่มาก็ไม่เชื่อ
ไหน ไม่ให้มาเหรอ
ไม่มาก็ไม่เชื่อ
ไม่ให้มาก็ไม่มาสิใครจะว่าอะไรแล้ว
เอา เป็นยัง
หืม
เป็นยัง ทำไม
เออยังไงวะ
มันก็ใกล้ใกล้จะเย็นแล้วมั้ง
ใกล้จะเย็นแล้วเริ่มมาแล้ว
เออมาแล้ว อ้าว กล้ามาแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้ว กลัวแล้ว ตายทีนี้ชนะเห็นเห็นเจ้าตัวนี้ขยับไม่ได้
อืมชนะไป
ขยับไม่ได้แล้วสองตัวนี้ขยับไม่ได้แล้ว
ชนะไป
ขยับไม่ได้แล้ว
ชนะเห็นเห็นเลยโอ้
ตัวนี้ขยับไม่ได้
ย ขยับไม่ได้นะพี่ อะไรมันขยับไม่ได้
กินมา
กิน
กินมา
เข้าฮอตไป
ไป ตายตายแล้ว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 
ไปเข้าฮอต ไปเข้าฮอต
ตายแล้วทีนี้เดี๋ยวกินก่อน
ฮะ
กิน ตายแล้วทีนี้
กินก่อนเลย
เริ่มตอนเย็นเริ่มบุรวนแล้วเราจะ ตอนไก่ง่วงแล้ว ล็อกตรงนี้ไว้ก่อน ไปไหนไม่ได้ อ้าว อ้าวเรียบร้อยทีนี้เข้าฮอตเซ็ต อ้าวตายเลยเรา
พูดผิดพูดใหม่นะเหมียว
เซ็ต
พูดผิดพูดใหม่นะเหมียว
เซ็ต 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 เป็นฮอตสองตัวก่อน อืม
หมากฮอตมันเท่ากันนี่เราก็ไม่ให้กินแล้วนึกว่า จะมากกว่า ถ้ามากกว่าแล้วมันกินไม่ได้ ของมันมีราคา
ใช่ ไป ตายเลยฮะ
พูดผิดพูดใหม่นะเหมียว
ตายเลย
แมวเหมียวอย่าไปพูดอย่างนั้นว่าใครจะตายแต่อยู่ใคร
ตายเลย ตายเลย
ใคร
โอ
ใคร อ้ย่า
ย ปิดจมูกเลยแพ้เราปิด มันจะปิดทำไมวะเนี่ย
โอ้ยก็เปลี่ยนกันกินบ้างนำตีตื้อขึ้นมาแล้วเนี่ย
ปิดทำไมเนี่ย บอกว่าตัวเองมาถูกจับ ไป ไป ไป
ก็ปิดหายใจ เอาให้ต่อทีนี้นะ ไม่ยอมต่ออีก ปิดกินเลยทีนี้ กินเลยนั่นน่ะ
นะ สมน้ำสมเนื้อหน่อย
ไป โอ้ยพุ่มเนาะ
สมน้ำสมเนื้อหน่อยเป็นปุ่มเลยทีนี้สมน้ำสมเนื้อหน่อย
เป็นพุ่มมาเลยเนาะ อ๋อ
สมน้ำสมเนื้อหน่อย
เฮ้ยคุณฮอต
สม
เอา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 
เป็นไรกัน
อะไรอ่ะ
ทำกินไหม
ก็เข้ากินแล้วนั่นน่ะ
เราก็กินนี่ไงหนีไปนี่ไง เล่นหมากแบบใหม่ตรงนี้ เล่นแบบเก่าไปไว้
อืมไม่กินก็ได้ปะ
ไม่เลย ไม่แน่นี่
อืม
ไม่แน่นี่
แน่อยู่ แน่อยู่แต่ไม่ใช่เวลา
นะแล้วก็ไปซะแล้ว
เอ
โอ
อนั่นแหละมัน้ต้องหลบหลีกซะบ้าง
อืม
มาทีนี้
นี่
ขึ้นไป
มากินเอามากิน
ให้กินเหรอ
กินต่อกิน เอาฮอตกับเขาฮอต
ไม่กินเนี่ยมันจะผิดกติกาตรงไหน
นี่จะไปเวลา
ไม่กินเนี่ยมันจะเป็นไร
เรากินแล้วก็ไปฮอต
ไปยาวไปลูกพ่อยาวไป
ฮอต ไปฮอตกินก่อน
ยาวไปลูกพ่อ
กินก่อนเอา
หืม ไหนกินก่อนกินตรงไหนกินก่อนเขาเรียกกินก่อนนี่เขาเรียกกินก่อน กินก่อนผ่อนทีหลังเลย หืมหืมหืม ทำอะไรแบบนั้น
เอาอะไรแบบนี้เสร็จเราแล้วทีนี้ไม่เหลือแล้ว
เช็ดตรงไหน
เสร็จ บอกเสร็จ
อ๋อจะฆ่าฮอตเหรอ
ห้าฮอตเลยดิ
<laughs> ไม่พูดตลกไปได้ ฮอตมีคุณค่า
จากนั้น นี่ได้ตรงนี้
แต่ตรงนั้น
นั่นแหละ
โอ้ เจ้าไม่ฆ่าข้าข้าก็จะฆ่าเจ้า
ให้กินนี่ปั๊บ มันกินกลับเขากินสองเรากินสองกินสามเอา เอาเลือกกินเอา เลือกกินให้ดี ไม่โดนสองก็โดนสาม
กินปุ๊บ กินปั๊บ เสียเปรียบนะเนาะ
เสียเปรียบเองผมกลับอยู่เลยกลับตามอยู่เลย ต้องมาสังเวยตัวหนึ่งถึงจะเข้าฮอตได้อีก ขู่ไว้ก่อน
กินนี่ พอกินนั่นก็มานี่ มันก็ตายอยู่แล้วแหละ
ตายอยู่แล้ว คนไหนก็ตาย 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 คนไหนก็ตาย
อะไร
อ้าวกินกลับกินกลับมานี่ไงเขาจะไปกินทุ่งทำไมเนี่ยเออมันนี่อยู่นี่งั้นผมก็ไปเดินฮอตที่แถวตัวนี้ไม่อยู่ยังไม่นี่
ทำไมไปนู่นอ่ะ ใช่เหรอ โอ้ตายแล้ว เดินกินนั่นน่ะนะ
บอกแล้วไง ต้องมาสังเวยตัวหนึ่งไง บอกต้องมาสังเวยตัวหนึ่งไงเหลือสามสองไง ตั้งใหม่เลย
เสียหายเลย
ตั้งใหม่เลยเข้าฮอตแล้วนี่ ตั้งใหม่เลย ตั้งใหม่
ใช่เหรอตะกี้เนี่ย
โอ้ทางนั้นผมก็เดินเข้าฮอตตั้งนานแล้วสิ เออ อืม
อ้าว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 
อ้าวไปไหนอ่ะ อ้าวอ้าวเดินไหนอีกอ่ะ
จับจับตูด มาเข้ามา จะไปไหนได้อะ มาให้กินฟรีซะเนี่ย
นะเออเสมอจอย
เสมอนั่นน่ะนั่นเห็นไหมล่ะ
โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลย
เออ
เอาจนได้เนาะเอา อืมไปแรกเลยกัน เอามาให้เข้ามาอีก จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วเข้ามา
เอา เปิดเลยตูดไม่ต้อง
ขยับขึ้นไปทีละนิดละหน่อย
อย่าจับมันตอนนั้นไปไหนไม่ได้อยู่แล้วล่ะ สังเวยมาซะหนึ่งชีวิต
ใครใครบอกจะไปได้ ใครบอก
ไปจับกระตุกกระจิก
ใครบอกใคร ใครบอกใครสอน
ให้กินฟรีไปเลย
ใครบอกใครสอน ใครบอกใครสอนทำแบบนี้
โอ้จบเลยแบบนี้
ใครบอกใครสอนทำแบบนี้
เสียของไปเลยเรา
เสียของเลย
อุดไว้เท่ๆนี่จะเป็นไรอ่ะ
เอ้ยกูจะเป็นไรไปเลยจับกินตะพื้ตะพือเลยทีนี้อ้าวสามสี่เลยเอาทีนี้
โอ้ขึ้นฮอตอย่างเดียวเลยไม่ดูข้างหลังเลย
เอ้ยตายตายตายเอาอีกแล้ว
ไม่ดูข้างหลัง
โอ้ยตายเลย
โอ้ยเมื่อยดิ มีแต่จะกินมีแต่จะขึ้นอย่างเดียวฮอตน่ะ แล้วก็ไม่ได้ดูว่าเขาก็มีพลัง มีกำลังพลเหมือนกัน
โอ
เขาจะไป้ไหนทีนี้ล่ะน่าก็เดินไม่ได้นั่นเห็นไหมล่ะ
ย
มันก็ต้องสังเวย นั่นเอาจับตัวไหนเอา จับดีๆ
โอ้ จับกันนั่นแหละโมโหแล้ว
จับตัวนั้นเหรอ จับตัวนั้นก็จับ นี่เอา
อืม
เฮ้ยทำไมกินลงตัวนั้น เราว่าจะฆ่านี่
โอ้
โอ้โหดูสิ ความโอ้โหพลาดได้ไงเนี่ย อ๋อไม่แน่นะเนี่ยแบบนี้นะเดี๋ยวพลาดได้นะเนี่ย
เนาะ
อืม เอ้ยโอ้ยพลาดได้ไงห้าสามพลาดเมื่อเกินไปแล้ว
แน่
แน่แน่อย่างเดียว
ไอ้เรื่องนี้ มุมเนี่ยเนี่ยมัน
แน่อย่างเดียว แน่อย่างเดียว ทำไมไม่จับกลางล่ะ
จับทำไม
โอ้กินฟรีก็ไม่กินนะ ฮอตจะจับกินเหรอฮะ หลบให้กินซะเนี่ย
ตกให้กินซะนี่ <laughs> ตกให้กินซะนี่ <laughs> เอาวิ่ง
โอ
วิ่ง้
ยพลาดตรงไหนเนี่ย พลาดตรงไหนนั่งอะไรก็โดนนั่งอะไรก็โดน แรกอีก จับไป
อืม มาแปลกๆฮะ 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 แปลกแต่จริง
สองสองเขา
อืม อืม อ้าว ไม่ได้ตามแผนเลย อย่าคิด ไม่ได้ตามแผนก็ไม่อยากคิดนะ
เอาฮอตก่อน มา มาเข้ามา อีกตัวหนึ่ง ให้อีกตัวหนึ่ง มาทีนี้ หมด
อะไรหมด
หมดเลยเรียกตัวไหนอ่ะ เขาฮอตเนี่ยเขาฮอตสองตัวเลย
จะกินนะดิ จะกินนะดิ
ไม่ให้กินแต่เขาฮอตสองตัวไงแต่เขาฮอตสองตัว
จะกินนะดิ จะกินนะดิ
สองตัวก็
สองตัวเหรอ อ้าว มันจะจับกินเลยเหรอ ไม่กินก็ได้
หมด เดี๋ยวรอ ต้องสังเวยหนึ่งตัวก็เสียเปรียบอีก เอาไปสองตัวแล้ว
สังเวยหนึ่งตัวเหรอ
ไปเลยไปเลย สมมติให้กินในพัวอะไรนี่นะกินในพัว ไอเบียในพัว
สี่เท่าอยู่นะคิดดีๆนะ อย่าทำเป็นเล่นนะสี่เท่านะจ๊ะ
มากิน
ชีวิตเขาก็เหมือนฮอตนั่นเนี่ย โอ้
หมดแล้วที่ไหนมา
อืมเสียได้ยังไงวะ
มาหมดจริงๆเลยทีนี้ ตั้งใหม่เลยมาไม่ทำแล้ว อย่าไม่ตายเดียว จบจับตากากันตั้ง
เอาเดี๋ยวขึ้นฮอตอยู่
ไปเล่นทำไม เอามา
โอ้ยพลาดได้ยังไงวะ
มากันเถอะ
พลาดบ้างพลาดบ้างพลาดบ้าง
ตามตามตามผมไม่ได้มาอยู่ข้างหลัง
โอ้เกือบพันเลยด้วยนี่
ทำที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยว อ่า อืม อืมเดินไปแล้ว อืม
โอ้โหลูกค้าลอตเตอรี่ก็
อืม
เงียบกริบ
ถ้าเงียบก็คือจะเงียบเอ้า
ทำไมเดินมาแบบนี้
โน่แปลกมาก
มันก็แปลกนะสิไม่แปลกได้ยังไง
ไหนเอาอะไร
นี่เลยไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่ได้แค่สองอะไร
โอ้ ตายแล้ว
ได้แค่สองอะไร
อืม นะคือมุดมาตัวที่แท้ อืม อืม
เรียบร้อย อ้าวสวยเราเลยทีนี้สวยเลยทีนี้ สวยเลยทีนี้สวยเลยทีนี้ สวยเลยทีนี้เอา ต่อครับ จะกินได้ คนละตัวเอากิน เรากินสอง
อ้าว โอ
<laughs>
้
มันมาแล้วไอ้ห้อยโหนมาแล้ว
ยเสียหายเลยเว้ย เราไปกินสองกันได้ยังไง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อืม
ไอ้ห้อยโหนมันมาแล้ว
โอ้ยตายแล้วแบบนี้
เอาไม่กิน
อ้าว โอ้ยเสียหายเสียหาย
ทำแบบนี้ดูนะทำแบบนี้เป็น